สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้ผม DarkTH จะมา สอนการเข้า Colo นะครับ การใช้ Colo เข้าไปที่ถ้าเป็น Windows XP นะครับ ให้ทำการ Start Run แล้วก็พิมพ์ S M S T S C Windows 7 ก็ใช้ได้นะครับ กด Enter ถึงตรงนี้นะครับ ให้ทำการใส่ IP darkth-th.com แล้วกด connect แป๊บนะครับ ให้เข้ามาแล้วก็ล็อกอินจาก IP เอ้ย จาก user ที่ทำการเช่า Colo ให้กดข้อมูลนะครับ ข้อมูล เข้ามาก็ให้ใส่ IP เอ้ย username กับ password พอเข้ามาก็จะได้ หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่คือการเข้า Colo นะครับ ตัว run serve ก็นี่ปกติ ถ้าอยากได้ตัวไหนหรือ อยากได้ตัวไหนก็บอกได้นะครับว่า 0.3x หรือ 0.3e rc5 ส่วนถ้าคนมีอยู่แล้วก็ลงได้นะครับ ลงเองได้เลย แล้วก็จะมาสอน การใช้ FTP นี่เดี๋ยวจะสอนในคลิปหน้านะครับ